Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีเพื่อนๆ FC Omelet Kids Club ทุกคนนะครับ ตอนนี้ออมเล็ตก็ โตเป็นสาวแล้วนะครับ อยู่ม.ปลายแล้วนะครับ ตอนนี้นี่นะครับ ใส่ชุดม.ปลายมานะครับนี่ นะครับ ที่โรงเรียนกรพิทักษ์ศึกษานะนี่นะครับ นี่นะครับออมเล็ตใส่ชุดม.ปลายเป็นไงบ้างครับ เพื่อนๆ วันนี้ออมเล็ตก็จะมาย้ายโรงเรียนใช่ไหม ฮะใช่ไหมคะ วันนี้จะมาทำอะไรครับ บอกเพื่อนๆหน่อยมาแสดงนะเดี๋ยววันนี้พ่อไปถ่ายคลิปได้ไหมเต้นเหรอ แล้วน้องเฌอเบ็ทด้วยไหมน้องเฌอเบ็ทวันนี้แสดงด้วยไหม แม่โอ้น้องเฌอเบ็ทบอกว่าไม่แสดง เอ้าเหรอยังไม่ได้แสดงช้างใหญ่เหรอ อ๋อเดี๋ยววันนี้ออมเล็ตจะแสดงก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวติดตามมาดูแล้วกันนี่ออมเล็ตเป็นเด็กม.ปลายซะแล้วนะครับผมแม่โอ้ผูกเชือกเท้าให้ยัง เนี่ยเป็นไงออมเล็ตดูตัวสูงเท่าแม่อูแล้วนะครับดูดินี่นะเดี๋ยววันนี้เราก็มาดูออมเล็ตโชว์ที่โรงเรียนแล้วกันนะครับว่าวันนี้เขาจะแสดงอะไรนะนี่มีหมวกด้วยนะครับ ออมเล็ตใส่ชุดอย่างนี้แล้วดูโตเป็นสาวเลยนะครับเพื่อนๆดูดิเห็นไหม ดูดิ โอ้โหเป็นชุดเด็กม.ปลายเลยนะครับออมเล็ตเอามาใส่ได้ยังไงก็ไม่รู้นะแล้วเขาจะโชว์อะไรเดี๋ยวรอดูกันนะครับผม นี่
ขั้นตอนนะคะ โอ้
เดี๋ยวจะถึงตามเลยยัง
โหขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
รอมานานแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นตามเลยขึ้นโชว์นะเดี๋ยว
หล่อแล้วก็สวยนะคะแต่งตัวธีมเดียวกันหมดเลยนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ
ตอนนี้โชว์เสร็จเขาก็ต้องไป ให้ของขวัญนะวันนี้มีของขวัญให้ลูกไหม มีนะของขวัญเตรียมไว้แล้วนะ
โอ้โห
เป็นไร
ได้กันช่อใหญ่เลย้ได้หวีเลยตัวเบลอเลยขอสัมภาษณ์หน่อยขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
โอ โห คนอื่นเขามีแต่ตุ๊กตานะครับ ลูกไม่อยากได้ตุ๊กตาออมเล็ตอยากได้เงินนะเดี๋ยวเราก็ ดูน้องๆอันนี้เป็นห้องก่อนออมเล็ตนะครับเป็นห้องอันนี้ก็เป็นเพื่อนๆออมเล็ตทั้งนั้นเลยนะนี่ครับ
ชมการทางการถ่ายทอดนะคะบทเพลงพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่
โอ้โห
9 ของเรากันนะคะ
สวัสดีครับมิตรจ้า
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้น G4 ห้อง 10 ที่รักทุกคนเชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณครับมิตรจ้า
ได้ยินเสียงเล่าเป็นแผ่วมาแต่ไกลๆชุ่มชื่นฤทัย หวานได้ใจบานฟังเสียงบรรเลงกับเพลงประสานจากทิพย์วิมานประชานกำใจ มีใครรู้บ้างเอ่ยว่าเพลงที่คุณครูร้องเป็นเพลงอะไร
ผมขอตอบครับเพลงลูกทุ่งหมอลำครับ
เพลงลูกทุ่งหมอลำใช่ไหมคะ
เพลงลูกทุ่งหมอลำยังไม่ถูกต้องนะคะและนักเรียนคนอื่นล่ะรู้หรือเปล่า
หนูค่ะหนูค่ะเพลงแจ๊สค่ะ
เพลงแจ๊สก็ยังไม่ถูกต้อง นะคะ
เพลงไทยสากล
เพลงไทยสากลยังไม่ถูกต้องค่ะ
หนูค่ะ เพลงพื้นบ้านค่ะ
เพลงพื้นบ้านยังไม่ถูกต้องค่ะ แต่คุณครูแอบกระซิบนิดนึงว่า เพลงนี้พระมหากษัตริย์เป็นผู้แต่งค่ะ
หนูค่ะ เพลงพระราชนิพนธ์ค่ะ
ถูกต้องค่ะ นักเรียนทุกคนตบมือดังๆให้เพื่อน
ปรบมือค่ะ
ชื่อเพลงยามเย็น สื่อถึงคนรักที่จากไปไกล มีความคิดถึงและความรู้สึกดีๆ
แล้วแสดงแล้ว
ในอีกหนึ่งบทเพลงนะคะ สำหรับบทเพลงพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่ 9 ของเรานะคะ
พี่ม.ปลายพี่ม.ปลาย นั่นไงพี่ม.ปลาย
การแสดงนะคะในเพลงยามเย็นค่ะทั้งเพลงใกล้รุ่งและเพลงยามเย็นนะคะเป็นเพลง
สำหรับวันนี้หมดเวลาเรียนของวิชาดนตรีแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะเมตตา
เอาละค่ะจบไปแล้วนะคะ
Autumn song has ended. We sincerely hope that
เสร็จแล้วนะของออมเล็ตนะครับแม่โอก็ถ่ายรูป
kindly press the like button, comment, and share your relatives on
โชว์ของออมเล็ต ออมเล็ตตัวใหญ่ที่สุดในห้อง
and friends on TikTok
เป็น
school page.
พี่ม.
Thank you.
ปลายไปแล้วนะครับ
ขอเสียงไมโครโฟนหน่อยค่ะ
เพื่อนๆเขาก็จะได้ตุ๊กตากันเยอะนะครับ
พูดเลยลูกพูดเลยค่ะ
นี่
สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า คุณค่ะ
นี่ก็คือห้องออมเล็ตนะครับโชว์จบเรียบร้อยแล้วผมก็จะตัดบางส่วนออกนะครับเพราะเป็นเพลงลิขสิทธิ์นะครับ
ค่ะต้องการ
นี่ โตแล้วนะ
โอเคค่ะ
ฉันสินะคะ
นี่ คนอื่นเขาจะเป็นตุ๊กตานะครับ
บัตรนะคะเจ้าของบัตรค่ะเด็กหญิงทิตาพรค่ะคุณพ่อคุณแม่
ตุ๊กตากับเงินเอาอะไรตุ๊กตากับเงินเอาอะไร เอาเงินเอาเลยเราบ้าเงินนะครับของไปก้มมา
หนูค่ะการแสดงของเราค่ะ
เนี่ย เอาวางให้มันกึ่งกลางบ้าเงินครับเอาเลยเขาเป็นคนบ้าเงินนะ
แล้วก็บัตรนะคะเดี๋ยวเด็กหญิงสแกน
ดีใจเลยครับได้เงินเยอะ
มาแล้วนะตรงนี้
นี่เพื่อนๆออมเล็ตนะ ส่วนใหญ่เขาก็ได้ตุ๊กตาครับตุ๊กตาที่บ้านเยอะแล้วนะ จับมือจับมือ จับมือจับมือจับมือหน่อย จับมือหน่อย
ค่ะ
โอ้โห ยิ่งดูยิ่งโต
เด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะคุณครูนะคะทุกๆคนนะคะบุคลากรทุกและเราก็สัญญาค่ะว่าเราจะจัดกิจกรรมแบบนี้นะคะให้กับเด็กๆได้แสดงความสามารถได้ฝึกกิจกรรมได้ฝึกทักษะของตัวเองนะคะเหล่านั้นก็เริ่มต้นจากการเรียนที่โรงเรียนกรพิทักษ์ของเรานี่แหละค่ะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหม เอาไหม
บางคนเรียนกันตั้งแต่อนุบาลเลยนะคะแล้วก็ต่อยอดจนถึงที่มัธยมเลยนะคะโดยเฉพาะแต่พื้น
เอาไหมเอาตุ๊กตาไหม เน้นเงินเหรอ เน้นเงินสด ไงภูมิใจในตัวลูกไหม
จบเลยนะคะเพราะว่าเรานะคะ
นะ นะแต่พ่อเอ็มว่าโชว์ห้องออมเล็ตน่าเบื่อไปหน่อย
เด็กในแต่ละรุ่นเหมือนกันนะคะเหมือนกับพ่อแม่ที่เฝ้ารอดูความสำเร็จของเด็กๆในแต่
ก็ ปล่อยให้ออมเล็ตไปถ่ายรูปกับเพื่อนๆนะครับให้แม่อุ๊ไปถ่ายรูปนะ ก็เป็นกิจกรรม ในรอบหลายๆปีนะครับที่ออมเล็ตเขาได้มาโชว์แล้วพ่อเอ็มกับแม่อุ๊ได้มาดูเนาะเพราะว่ากรพิทักษ์เขาก็ไม่ได้เปิดให้เข้ามาดูบ่อยๆนะครับผมช่วงนี้ก็ เหมือนอะไรมันก็ดีขึ้นแล้วก็เลยได้ถ่ายนะครับก็ถ้าย้อนไปก็ต้องแต่อยู่สมัยสารศาสตร์เลยที่พ่อเอ็มได้มาถ่ายรูปออมเล็ตถ่ายคลิปออมเล็ตโชว์ที่โรงเรียนอย่างนี้นะครับ
วันนี้ขอเสียงปรบมือ
ก็ให้เขาถ่ายรูปกับเพื่อนๆไปก่อนนะคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้พ่อเอ็มก็ขอตัวแค่นี้ก่อนนะ ขอบคุณที่ยังติดตามออมเล็ตนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวไหนก็ติดตามกันไปเรื่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายไปดูออมเล็ตก่อน